อีกครั้งหนึ่งครับ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะจัดอย่างไร ไปนะครับ
ครึ่งหลังของฟุตบอลนักเรียนครับผม
ตอนนี้ คงจะต้องหยุดการประชาสัมพันธ์แต่ที่จริงหลังจากงานแสดงมุทิตาจิตวันที่ 4 ตุลางาน วิชาการด้วยนะครับโอ้งานเยอะมากนะครับ ตอนนี้มอบให้กับโฆษกกลาง ลุย
ขอบคุณคุณครูไก่ครับคุณครูพี่ไก่คุณครูพงศิรินาคศรีใจกุลครับ สนามกลางครับ ขึ้นเวลาหลังครับฟุตบอล ประถมชาย 12 ปีระหว่างทีมบ้านหนองกงกับโรงเรียนวัดกันเหลืองครับตอนนี้โรงเรียนวัดกันเหลืองนำอยู่สกอร์1-0เราจะทำการแข่งขันครึ่งละ 20 นาที ในครึ่งเวลาหลังครับโรงเรียนบ้านหนองกงบุกจากทางทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะครับ เสื้อสีชมพูกางเกง สีดำ สีชมพูฟ้าครับส่วนทีมวัดกันเหลืองครับเสื้อสีแสดกางเกงหลากสีครับ วัดกันเหลืองตรงนี้โอ้โห ลากจี้เส้นไตเส้นไปครับไปแล้ว28 28มองหาเพื่อนเบอร์7เบอร์ทีม ติดหนองกง หนองกง หนองกงมองหาเพื่อนลากไปเองติดในทอนโอ้ติดเบอร์48ครับวัดกันเหลือง มองหาเพื่อน ไปที่วัดกันเหลืองหนองกงหนองกงติดมาที่วัดกันเหลืองอีกครั้งหนึ่งวัดกันเหลืองติดหนองกง บอลออกหลังครับวัดกันเหลืองได้ตั้งเตะจากมุมธงทางทิศใต้ แต่ละสนามแข่งขันครับ มีอะไรที่จะให้ทางกองบริการประชาสัมพันธ์ครับเรียนเชิญได้เลยครับ หนองกงมาที่วัดกันเหลือง หนองกงไอ้ตัวใหญ่วัดกันเหลือง ติดหนองกงเนาะวัดกันเหลืองอีกครั้ง หนองกงยังตามอยู่ครับตอนนี้1-0 ยังมีเวลาอีกเยอะครับ วัดกันเหลืองได้เตะมุมธงครั้งที่2
แม่กูชื่อเจ้าก็อรไทย
ประชาสัมพันธ์ไปยังนักกีฬานะครับและที่ ซื้ออาหารมารับประทานครับโรงเรียนเรามี ที่ทิ้งขยะนะครับไว้บริการครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของแหลมคมไม้ลูกชิ้นครับ พยายามจะทิ้งเรี่ยราดครับเรามีถังขยะไว้บริการนะครับเก็บใส่ถังขยะให้เรียบร้อยครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราและก็ เพื่อนร่วมงานร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ไปที่หนองกงครับ หนองกง วัดกั้นเหลือง วัดกั้นเหลืองสกัดออกมาได้ หนองกงอีกครั้ง หนองกงบุกทางทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกถูกวัดกั้นเหลือง เบอร์ 1ของทีมเบอร์ 8ตะทอน ไปที่23ครับ23ว่าไงตรงนี้ มองหาเพื่อนส่งให้เพื่อนใกล้ๆกันติดหนองกง สกัดออกข้างครับ
อืมนายา
วัดกันเหลืองในทุ่ม
ฮะ นายา เออ กลับบ้านนี่ เดี๋ยวจะกลับแต่เดี๋ยวนี่ก่อน
ยังทุ่มกินแดงเลยครับ
เออ
หนองกงวัดกันเหลือง ไปหนองวัดกันเหลืองอีกครั้งวัดกันเหลืองลากจี้ขึ้นไปติดหนองกงสกัดมาได้ หนองกงยกมาให้ทางปีกซ้ายไม่ พ้นครับติดวัดกันเหลืองวัดกันเหลือง16ลากไปคนเดียว10วัดกันเหลืองติดหนองกง ตั้งให้ลูกออกครับ ลูกนี้ ล้ำหน้าครับ ตำแหน่งล้ำหน้ามาเล่นบอลครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังฟุตบอลคู่ที่4ครับ ฟุตบอลมัธยมชายระหว่างโรงเรียนบ้านถนนกับบ้านหนองตะลุมปุกครับ วันนี้เรามีฟุตบอล แข่งขันทั้งสิ้น5คู่นะครับ <laughs> กรรมการ ค่อนข้างจำกัดครับขอบคุณทางอบต.กันเหลืองครับที่ส่งทีมชุดตัดสินนะครับ ร่วมตัดสินกีฬาฟุตบอล หนองกงวัดกันเหลืองวัดกันเหลืองมองเพื่อนส่งย้อนหลังมาติดตะกัดโอ้บอลมัน ออกขึ้นหลังเท้าครับ ทันไหมครับลูกนี้ยังทันอยู่ครับ วัดกันเหลือง ส่งไต่เส้นมาไปที่วัดกันเหลืองวัด16อีกครั้งหนองกงสกัดได้แย่งคืนมาได้ครับ ส่งไปกองกลางแดนกลางแดนกลางติดวัดกันเหลืองครับ ของวัดกันเหลืองตะทอน ส่งกลับหลังครับวางให้ลูกนี้ หนองกงได้ไหมครับไปแล้วเบอร์28วัดกันเหลือง ยังเอาบอลอยู่ได้ครับ ไปที่เบอร์1ทีม ว่าไงทีมส่งให้เพื่อนแดนหน้าลูกนี้ครับเล่นได้ครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินด้านทิศใต้ครับคุณครูอิสรพงษ์พเหนือ ลูกนี้น้องกงสกัดมาได้ครับ บอลยังอยู่ในการเล่น วัดกันเหลืองว่าไงบางบอล น้องกงยังมาได้วัดกันเหลืองน้องกง น้องกงลากที่ซ้ายไปครับลากเส้นซ้ายไป เพื่อนอยู่ไหน วัดกันเหลืองเพื่อนอยู่ไหนน้องกง เราหาเพื่อนไม่เจอไปเองแล้วครับไปแล้วลากเข้าในเขตโทษกรรมการต่อครับ พยาบาลหนองกงครับนักกีฬาของท่านไม่สบายครับ น้ำแข็งหนึ่งก้อนกับน้ำหนึ่งแก้ว ออกไม่ต้องแล้วครับคณะกรรมการบอกว่านักกีฬาเล่นได้แล้วครับ เมื่อกี้ตกใจเล็กน้อยทำตัวไม่ถูกครับดอกบอลครับ โดย ผู้ตัดสินครับคุณครูพรวิชิตสิงห์รำจากโรงเรียนบ้านไร่โคกหนองปรือ
น้อยเดี๋ยวค่อยไปบ้านเดี๋ยว เจ้าไปนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปพร้อมกัน
แล้วหนองกงครับ
เดี๋ยว นายา
หนองกง
เออเออ
ส่งติดเพื่อนครับ วัดกันเหลืองหนองกงอีกครั้งวัดกันเหลืองเองเล่นเอง มา ติด วัดกันเหลืองอีกครั้งหนึ่งหนองกงวัดกันเหลืองในทอนส่งมาให้เพื่อน ซ้ายครับซ้ายขึ้นไปซ้ายล็อกโอ้โห โอ้โห แสดงว่าดูบอลโลกมาเยอะครับนี่ ดูบอลโอลิมปิกมาแล้ว มา ปัดทอนนั่งไงตรงนี้ เบอร์8กันเหลือง ทรงผมที่ไม่เหมือนใครโดนต่อยมาครับ เบอร์17วัดกันเหลืองเบอร์16กันเหลืองอีกครั้งหนึ่ง ไปปีกขวาครับยกขึ้นมาหน้าประตูผู้รักษาประตูสุกโอ้โหเอ้ยบอลกระชอกเล็กน้อยครับตรงนี้ ยังรับไปได้ครับ วิ่งมา ไม่เตะโยนให้เพื่อนครับ น้องกง น้องกงไปแล้วครับ3 3 3ปีกขวาน้องกงวางไงตรงนี้ล็อกบอลครั้งหนึ่ง ล็อกไม้ กันเหลือง เกาะขาวัดกันเหลืองครับวัดกันเหลืองได้ตั้งเตะกินเปล่ามาแล้วครับ วัดกันเหลืองส่งหลังอีกแล้วครับ ไปน้องกงครับน้องมุกปีกขวาลากจี้จี้ไปกลางแล้ววัดตัวใหญ่ตัวใหญ่กันเหลือง บอลยังอยู่ที่ น้องกงวัดกันเหลืองอีกครั้งหนึ่ง วัดกันเหลือง28น้องกง วัดกันเหลืองพรเบอร์8ส่งมาแดนกลางครับ ส่งปีกซ้ายปีกขวาเบอร์10ไปแล้วครับเบอร์10ทันไหมครับตรงนี้น้องกงเบอร์10น้องกงว่าไง น้องกง มา ส่งไปให้เพื่อนครับไต่เส้นไปแล้วครับน้องกง ไปแล้วติดวัดกันเหลืองเบอร์8บักทอน ติดน้องกง บอลในกลางสนามครับ วัดกันเหลืองครับนัวเนียครับบอลยังนัวเนียอยู่หน้า เขตโทษ ไปแล้วผู้สาวตัวลูกนี้ ถูกทีมโรงเรียนวัดบ้านหนองกงครับสกัดออกหลัง วัดกันเหลืองได้เตะมุมครั้งที่4วัดกันเหลืองครับโดยเบอร์18เตะมุมด้านทิศใต้ครับ ครับ
สับเวรกันสับเวร <laughs> สลับกันไปกินเขา สกอร์ยังอยู่ที่1-0ครับ วัดกันเหลืองนำอยู่ ตอนนี้อยู่ในแดนของน้องกงจัดบอลโด่งขึ้นมาไม่ผ่าน หมายเลข28กรรมการบอกว่า เป็นลูกฟาวนะครับยกเท้า เสียงโค้ชสั่งนะครับโค้ชของน้องกงว่าขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปหมด <laughs> อย่าเหลือไว้แม้แต่คนเดียว <laughs> ปัดบอลโด่งขึ้นไปแล้วครับทางด้านปีกซ้ายยังไม่ผ่าน ตัวเล่นของกันเหลืองงัดบอลโด่งขึ้นมาว่ายังไงยังอยู่ไหม ยังไม่ผ่านกองหลังของน้องกงน้องกงไปแล้วไปแล้วครับ โอ้โห เอาเล่นที่บอลครับ เหยียบบอล น้องกงน้องกงน้องกงว่ายังไงไปทางด้านซ้าย การเหลืองยังคลุกคลิกกันอยู่ จ่ายมาให้เพื่อนไม่ได้นะครับออกไปกรรมการให้เป็นน้องกงได้ทุ่ม ขอเปลี่ยนตัวครับ การเหลืองครับ โอ้ เจ้าทีม อันนี้นักเตะดาวรุ่งครับอะคาเดมี่ของกันเหลือง ลูกเสียเท้า นะครับ พ่อนี่อัดฉีดเต็มที่ นะครับถ้าทำประตูได้นี่เสียเท้าอัดฉีด อ้อย10 ตัน <laughs> ยังอยู่ที่ ฝั่งทางด้านทิศตะวันตก การเหลืองได้ทุ่ม ยาวไม่ผ่านยังไม่ผ่าน น้องกงสกัดบอลออกไป เป็นตัวใช่ไหม ยังคลุกคลิกโด่งกันอยู่ครับ จะโกออกเลยนี่ โอ้หนอ เก็บตัวไว้เก็บ นี่ขนาดนำ 1-0 นะเก็บตัวไว้ก่อนเนี่ย ฮะ อะไรอ๋อเปลี่ยนตัว โดน เป็นตัวไม่บอกกรรมการ โดนใบเหลืองโอ้ ออกมาก่อน เอาออกมาก่อนลูกออกมาก่อนออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยขอไปไหม เอามาออกมาแล้ว ออกมา ฮะ ขอเป็นตัวครับเอาออกมา เอาโกออกมาโก เราต้องทำให้ถูกกฎกติกามารยาทนะครับ การเหลืองได้ทุ่มมาให้เพื่อน กรรมการบอกว่าทุ่มผิดทุ่มผิดหยุดการหยุด นักกีฬาครับเวลาทุ่มนะครับอย่ายกเท้านะครับอย่ายกเท้าทุ่มให้สุดอย่าโดดห้ามโดด อย่ากระโดดทุ่ม โอ้โหไปแล้วครับ ไปแล้วตัวจี๊ดครับตัวจี๊ดว่ายังไงครับยังคลุกคลิกโอ้โหยังไม่ผ่านก้าเหลืองก้าเหลืองยังอยู่ที่ก้าเหลืองอยู่ไหม เอาน้องกองน้องกองน้องกองว่าไง ก้าเหลืองไม่เห็นท่าไม่ดีเตะออกไป น้องกงจะได้ทุ่มนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับคุณครูที่ ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับขอเชิญได้ที่โรงอาหารนะหอประชุม นะครับ รับประทานอาหารกลางวันนะครับ กรรมการเป่านกหวีดว่าเป็นลูกคอร์เนอร์นะครับเตะมุม ของ น้องกง มาตอบ หนองกงว่ายังไงครับ โอ้ ตอนนี้โค้ชสั่งให้หนองกงดันขึ้นไปหมดเลยนะครับเหลือแต่ผู้รักษาประตูอีกคนเดียว นะครับ หวังจะทำประตูให้ได้เอาแล้วครับมายังไงว่ายังไงครับโอ้โหกายหนองกงน้องกงน้องกงครับ อันวนโดดเข้ามายังไม่ผ่าน การเหลืองครับการเหลืองน้องกงการเหลืองการเหลืองเต็มไปแล้วยังมาเลยผ่านมาเลยผ่านน้องกงการจับโลตักเรายิงไหมจะยิงไหมจ่ายไหมจ่ายไหมจะจ่ายยิงไหมจะได้ยิงไหมยังไม่ผ่านจะเอาเจ้า โอ้โห เอ้า ว่าจะไงครับ แต่เอามาเลยนะครับ
ไม่มีใครอยู่เลย
อันนี้มันชื่ออะไรเนี่ย
ของไอ้เนาะ
แกไปทำไฮไลท์ผมสีขาวๆเลย เอาสีไปทานี่ หนองกงทุบไปแล้วโค้ชบอกว่าทุบไปนานแล้วนะโอ้ สกัดไม่ดีออกข้างไปการเหลืองได้ทุ่มครับ การเหลืองได้ทุ่ม ทุ่มโดยไอ้เต่าแต่เต่าทุ่มไปนานแล้วนะทุ่มไปนาน ตะทอนตะทอนตะทอนไปแล้วโอ้ ออกไปโอ้ กรรมการบอกว่าเป็นลูกฟาว ฟาวฟาวโอเค ปิดไปเลย จะเตะลูกฟรีคิกโดยเจ้าทอนนะครับ ธีรทร
ของไอ้เนาะไอ้เนี่ยเออ
บุญมาเร็วโอ้ ไปแล้วครับบอลโด่งไปแต่ไม่ผ่าน เอามาเจ้าทอนเจ้าทอนว่าไงทอนเจ้าทอนจอมลีลาจอมลีลาเจ้าแต้มแต้มแต้มว่าไงแต้ม แต้มไปให้เพื่อน อยู่ที่ ยังอยู่ที่สแตม เจ้าทอนทอนว่าไง ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านเจ้าเตาทอนเจ้าทอนเจ้าทอนกุกลิกกันอยู่น้องกงน้องกงว่าไงกันเหลืองน้องกงน้องกงกันเหลือง
อืม
ไปแล้วเจ้าทอนทอนว่าไงทอน ไอ้ ได้ยิงก็ไม่ได้ยิงโอ้โหยังเหนียวแน่นครับกองหลังของน้องกงยังเหนียวแน่นมาได้ยังไฟผ่าน นะครับยังอยู่ที่ในกรอบเขตโทษนะครับยังอันตรายอยู่ว่ายังไงยังไปได้นะครับยังไปได้ไปแล้วนะครับ
ไม่มีใครช่วย
ออกไปทางด้านปีกซ้าย นะครับทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทัน โอ้ยลูกออกไปแล้วนะครับ
เนี่ยของหมดเลยไม่มีใครช่วย
หนองกงจะได้ทุ่ม โค้ชบอกว่า ทุ่มไปข้างหน้า
ยิบอีก
กรรมการบอกว่าทุ่มผิดครับให้มาด้านหลังนะครับด้านหลัง นั่นล่ะครับถูก ต้องแล้วนั่นนะเข้ามาได้ผ่านเลยผ่าน ผ่านผ่าน เจ้าทอนไว้ไง โอ้เนาะเหมือนสูตรปลาลูกคอก สูตรปลาลูกคอกก็คือ ลูกฟุตบอลอยู่ตรงไหน มันจะไปรวมกันอยู่ตรงนั้น
เพชรอีก
มาแล้วครับมาแล้วกรรมการบอกว่า เป็นลูกล้ำหน้าสแตมนะครับ เป็นยังไงครับ โอ้ ไหวไหม ไหวไหมครับ อันนั้นเอาก็เอา ไปดู มีน้ำแข็งไหมมีน้ำแข็งไปครบไหมไปแต่ตัวนะ เขามีน้ำจะขวดเองถ้าน้ำขวดหนึ่งนี่หายเลยนะ ขอเปลี่ยนตัวครับน้องกง ชื่อไล่ ไล่ออกมาแล้ว อะไร หญิง อะไรหญิงนะ วอลเลย์บอลหญิงครับ12 ปี วอลเลย์บอล12 ปีหญิง บ้านสิงห์พบน้องกง นักกีฬาไปที่สนามด้วยครับ
แต่กี่ศูนย์แล้วเนี่ย
บ้านสิงห์พบ
ฮะกี่ศูนย์ 1-0
น้องกง
กินข้าวกันยัง
วอลเลย์บอลหญิง
ฮะกินข้าวกันยัง หากินน้ำนี่แล้ว
อย่าออกมานอกสนามนะครับจะโดนใบเหลืองดิ โดนใบเหลืองนะ
ขณะที่ลงเขายังลงโทษเนี่ย
โค้ชจะโดนใบแดง ถ้าโดนใบแดงโค้ชนี่ นั่นเลยเสียเลยนะ
เด็กน้อยถ้าเด็กน้อยน้องกงมันรู้จักอันนี้เด็กน้อยมันไม่อันนี้เด็กน้องกงนั่นน่ะ
เอา ไปข้างหน้าเลยรุมไปข้างหน้า <laughs> อ่ะ ไหวไหมสแตม อ่ะ การเหลือจะขอเปลี่ยนตัว นะครับ เดี๋ยว เอา ตัวจี๊ดเลย ต้องฉีดยาไม่เอาไปฉีดยา ไม่เต็ม ยังอยู่ที่เจ้าเก้าเก้าไว้ไงเก้าไปที่ทอนเจ้าทอนเจ้าทอนทอนล็อกทอนทอนว่าไงทอน
ไป
ยังไม่ผ่านนะครับยังไม่ผ่านเจ้าเก้าเจ้าทอนเจ้าทอน
เตะเลย
ไปแล้วครับไปแล้ว
เออ
จ้าเลือกขอเลยโอ้โหหลุยปุด
ไป ไป
หลุยปุด ชาร์จเข้าไป
เล็กหลัวลูก
ชาร์จเข้าไป ไปแล้วครับ การเหลืองจีเลย ล็อกเข้ามา บอลยังอยู่ที่ในแดนของน้องกงครับ ยังอยู่ที่เท้าของบุเรนน้องกงว่าจะไงพาบอลตัดเข้ามาแทงขึ้นมาให้เพื่อน
มีใครช่วยก่อน
ยังไม่ผ่านจะทอนจะทอนว่าไง
ไปโยนดีกว่า
โอ้จะทอนจอมลีลา
โอ้ย
อยู่ที่เจ้าก้าวจอบูไอ้ก้าวจอบูโอ้โห
เออ
ดูว่ามันเคยธรรมดานี่
ตอนนักมวย
ก้าวสายลุยดง ลูกเสียเก่ง
ขึ้นไปหมดเลยมึงน่ะ
ไปเลยไปเลย
ขึ้นไปหมดเลย
หนองกงบอลโตขึ้นมายังไม่ผ่าน
โอ้ ไปกองกันนะหยก
การเหลืองไม่มีผู้เล่นของการเหลืองเลยนะครับยังอยู่ที่หมายเลข28 เอาไอ้
โอ้ย
โอ้ยตืด ไปแล้วครับไปแล้วหลุดไปแล้วครับ
เออตา ยแต่ละไง
ของหลังของน้องกงว่ายังไงทีมบอลขึ้นไปเพื่อน
เล่นรอรอรอยเขาวิ่งใส่
อืม
เออเออรอยเขาชิง
ผู้เล่นของการเหลือง
ต้องคอยเขาก่อน
ยังไม่ผ่าน
เออ นะ
มาแล้วครับพลิกบอลขึ้นมา
เด็กหน่อย
ติดผู้
ไอ้นั่นก็เดินเขา
เนาะ
เล่นของน้องกง
เอ้า
เออ
อยู่
เตะไปไหนอีก
เออ เออเดี๋ยวว่าวิ่ง
หัว
ตอนนี้
เออนะนะเนี่ยเด็กหน่อยนะ
เออแน่ อะไร เด็ดเออนะ
เออ
นั่น
เออเอา
นั่น วิ่ง
สับไก่ยิงครับลูกออกไปด้านหลัง
เออ
เจ้าทอนนะครับ
มันไม่ถึงประตูก็พี่
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของ เสียแบะ แบะ น้องกง
ไม่ยอมคืนไปหมดเลย
จะได้ตั้งเตะจากหน้าประตูครับเพียรแบ็ก
ยืนเลยแต่ ให้เนี่ยไปอยู่คนเดียวไปนู่น
เอาการเหลืองครับการเหลืองเริ่มดันขึ้นไปแล้ว
มา มึงไปอยู่เลย เห็นไหม
เริ่มดันขึ้นไปครับ จะเจ้าแค่ไหน ไปแล้วครับโอ้โห ไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
น้องกง
นะก็
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงชุดรักษาความปลอดภัยครับตอนนี้มีเยาวชนนะครับมาก่อกวนที่หน้าโรงเรียนครับ
เออ เออ
ทางผู้ใหญ่บ้านครับกำนันชุดอปพลครับ ชุดอปพลเราอยู่ที่ใด ชุดอปพลครับ แล้วก็ชุดผู้ปกครองที่มาดูแลครับเดี๋ยวผมออกไปครับ
อืม
ครับก็ ขอประชาสัมพันธ์นะครับฝ่ายปกครอง นะครับ ฝ่ายปกครอง
ตันอยู่
นะครับ
ตัน
วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นเริ่มมากวนอาหารหมอลำ นะ เด็กน้อยทุกวันนี้
โอ้ เลยไม่ยอมคืนกัน
เออ
ดูนะ หายแล้วกองกับกองมัด เออ โอ้ เสร็จเลย
เซฟเลยทีนี้
อย่าหลอกครับจะทอนจะทอนว่ายังไงว่ายังไงจะทอน
เซฟเลยเซฟเลยทีนี้ เออ
จะทอนโอ้
เออสุดยอดสุดยอดสุดยอด
มันเป็นลูกล้ำหน้านะครับ
โอ้ย
โอ้โห ถ้าจะทอนเล่นเองนี่มันจะไม่ล้ำนะครับเมื่อกี้นี่ พอส่งไปให้แล้วส่งไม่คืนนี่มันจะล้ำเลยทีเดียว นะครับ ก็ถือว่า ปืน มีแต่ปืนนั่นแม็กนัมปืนนั่นฉีดน้ำนี่
ไปหมดเลย
เอาไหม ไปดูแน่ เจ้า ตัวแทนเจ้าพนักกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลา การแข่งขัน ผลปรากฏว่า โรงเรียนวัดกะเหลืองชนะโรงเรียนบ้านหนองงไปด้วยสกอร์1-0ครับนักกีฬาทั้งสองทีมครับเข้าแถว นะครับเข้าแถวครับเข้าแถว นักกีฬาทั้งหมดต้องทำความเคารพครับโอ้โหนักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับอาจมีการปะทะกันบ้างนะครับก็ มันเป็นเกมกีฬานะครับลูกเนาะ เป็นเกมกีฬา นะครับฟุตบอลนะครับย่อมมีการปะทะกัน ถ้าไม่อยากปะทะก็ไปเล่นสนุกนะครับ ไปเล่นสนุกเกอร์นะครับ